ครับสวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆที่ตามช่อง NGM TV ครับหรือ New นะ New Gaming คลิปนี้มาเจอกันในเกม WarRobots เกมประจำ ผมได้บัตรสุ่มมา มันเป็นความหวังของสายฟรีนะ สายฟรีที่ ลุ้นว่าจะได้หุ่นยนต์ใหม่ โดยที่ไม่ใช่ต้องรอหุ่นยนต์แจกกับอาวุธของเจมนะ ล่าสุดเขาเจมเอาไอ้เจ้า Angler มานะ แล้วก็ปืนสนิมนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเพิ่มเติมให้แล้วกัน Angler เนี่ยมันเป็น Phase Shift เดี๋ยวไปดูหุ่น ก่อนที่จะสุ่มบัตร สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ลักษณะมัน ก่อนหน้านี้จะเป็น เกปีใช่ไหมไซเรน เรียงกัน3ตัวนะ แต่ผมจะทำคลิปเพิ่มให้อีก อันนี้มันเป็น Phase Shift นะ Phase Shift คือเป็นอมตะ ในระยะเวลาที่ใช้ skill ไม่สามารถทำ คือสร้างความเสียหายให้กับหุ่นยนต์ที่ใช้ skill ตัวนี้ได้นะ Angler ระยะเวลา 5 วิ cooldown 14 วิ นี่ฮะ Electric Shift Electric Electric แล้วกันเนาะ เข้าสู่ Phase Shift เร่งความเร็วนะครับ แล้วก็จะ blind ทำให้คู่ต่อสู้ตาบอด นะ วิ่งเข้าหาตัวไหน ตัวนั้นถ้าไม่มี <coughs> ตัวป้องกัน ตาบอดก็จะตาบอดนะครับ คือมองไม่เห็นนะ อ๋อ Angler เดี๋ยวผมจะ รออาวุธครบ ผมจะรีวิวหุ่นยนต์เตรียมแจกนะ ตอนนี้ได้มาเยอะละ ช่วงปลายปีนี้ก็ได้มาเพิ่ม 3 ตัวนะ 3-4 ตัวนับเจ้าเชลอีกใช่ไหม ก็แจกมาเยอะเหมือนกันนะ เกมแจกมาเยอะนะทั้งปี ใครที่เล่นแม้กระทั่งไททัน ทีนี้เรามาดูบัตรสุ่มดีกว่า บัตรสุ่มผมได้ มาทั้งหมดตอนนี้บัตรแดง1ใบ โอ้ ได้ตัวนี้ Silver นะ Silver ได้มา6ใบ แล้วก็ลุ้นหุ่นยนต์ดีกว่า เราจะมาลุ้นหุ่นยนต์ ผมอยากได้ ตอนนี้ น่าจะเป็นเดกอนนะ เดกอน แล้วก็ผัดไฟ ที่เป็นหุ่นยนต์ใหม่เราติดได้6ปืนนะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนที่เล่นอยู่น่าจะพอรู้จักบ้างนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ต้องดูนี่โฟเซนตัวนี้สวย โฟเซนเดกอนรุ่น limited Frozen Dragon ก็จะมี Dragon ตัวธรรมดา โอเค แล้วก็บัตรแดง สุ่มอาวุธนะอาวุธใหม่ จะมีปุ่มกลุ่มพวกปืนลำโพงปืน ดูดเลือด เนาะแล้วก็ปืนของเจ้าดัก ปืน โยน500 เมตรใช่ไหมโค้งเป็นวิถีบาชาร์จ ติดเอฟเฟกต์ให้ด้วยโอ้โหนะ เจาะโล่เจาะอะไรต้านเจาะต้านทานอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมสลับสุ่มให้ดูก่อน ให้ได้ลุ้นนะ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่ก็อาจจะได้นะ แรงไม่สูงจะเล่นง่ายนะแต่ว่าขึ้นแรงสูงแล้วมันจะเล่นยากนะ อ๋อได้เดกอนมาโอเค 2,500 มาเรื่อยๆจะมีความหวังไปเรื่อยทีนี้ ผมลองบัตรแดงก่อนใบเดียวเนี่ยนะ ลุ้นดิผมอยากได้ปืนลำโพงนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆน้องๆอยากได้ปืนอะไร ปืนลำโพงปืนลำโพงจะออกไหม ลุ้นกัน ตุ้มโอ้โหได้ปืน ดูดเลือด พอโท สะสมไปนะครับทีนี้เดี๋ยวมาไล่5ใบเลยนะ สีน้ำเงิน silver ไล่5ใบให้หมดเลยนะครับ ทีละใบนะ ปึ้งคูรี 1,000 โอเคใบที่2เปิดได้5ครั้งนะ ปึ้ง ชิออน ชิโอเน่ ผมจะอ่านว่าอะไรดีมันเป็นปืนน้ำแข็งหรือเปล่า ผมเคยได้มาแล้วนะ กระบอกหรือ2กระบอกก็จำไม่ได้แล้ว ปึ้ง คูรีโอ้โหมีแนวโน้มว่าจะได้คูรีแล้วเนี่ย สุ่มได้คูรีบ่อยละ ใบที่4ได้อะไร ลีหมิงเลหมิง ใบสุดท้ายแล้วกันนะ เมื่อกี้ปืนช็อตไฟฟ้าล่ะ ล็อกดาวน์ ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายได้ซับเดือ ได้มาแล้ว1กระบอก ซับเดือมันเป็นปืนล็อกขาด้วยหรือเปล่า เอฟเฟกต์ลัส โอเค ได้อะไรเป็นชิ้นงานมั่งหรือเปล่าไปเปิดชิ้นส่วนดูนะครับ โอ้ได้คูรีอ่ะ ในที่สุดผมก็ได้คูรีมาแล้วผมมีปืนรอแล้วด้วย เมื่อน้องๆมาแล้วปึ้ง คูรีของเรา ชึ่ง ได้รับหุ่นยนต์ใหม่อีกแล้ว คูรีมาแล้ว แต่ผมจะรีวิวให้นะ มีอาวุธได้อาวุธอะไรบ้างหรือเปล่า สายฟรีก็มีลุ้น อ๋อ ไม่มีปืนเลยเหรอ ผมจะติดปืนอะไรให้คุยอ่ะ ปึ้ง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 รอโหลดแป๊บเดียวนะครับ โอ้โห ปืนตัวเก่งของคูรี ไม่เป็นไร เราไปดูตัวมันก่อน ทีนี้เอามาแทนใครดี เจ้าคูรีนี้ มาหรือยัง มาหรือยัง โอ้ ปืนคูรีนี่ติดอยู่กับเจ้าไซเรน มาแล้วคูรีตัวตึง ปึ้ง แจม นี่นะครับ คูรีมาแล้ว ติดมากับปืน กลางแดนะ เดี๋ยวผมเอาปืนของมันมาเสียบให้มันใส่ประกอบให้ดูเท่ๆก่อน ปืนประจำตัวของมันคือ อยู่ที่ไซเลนนี่ไง ไปผมถอดแป๊บหนึ่ง ถ้าได้อีกกระบอกหนึ่งจะหล่อมากเลยนะ ปึ้งถอด แล้วเอาอะไรเสียบแทนก่อน ทันเดอร์ ปืนลูกซอง เดี๋ยวเราไปดูกันแต่งรอให้คูรีดูสิ ว่าจะเอามาเล่นลงมาเล่นดีไหม ปึ้ง โอเค อีกกระบอกหนึ่งผมจะเอาเป็น คริปติกดีดิเมอร์ ปึ้ง ระยะเท่าไหร่ ระยะยิง 500 เท่ากัน โอเคนะ ถือว่าหล่อ ดู 3D ซิ โอ้โห หน้าตานะ ใส่สะท้อนแสง ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ปึ้ง โอเค ถือว่า มีลุ้นนะครับ ได้หุ่นยนต์ใหม่แล้ว หลังจากที่รอนะ รอมาหลายวันอัปเดต หุ่นยนต์ผมตกรุ่นไปเยอะแล้ว ยังไม่มีตัวตึงๆมาเล่นเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะ ฝากเพื่อนๆน้องๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ